โอ้ รถที่จอดมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปี เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมไม่เคยทำอะไรเลย มันจะสามารถสตาร์ทได้ไหม โอ้ย ดูจากแค่ on กุญแจก็รู้ชะตาแล้วครับ ไม่น่าสตาร์ทติด เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา Restore S พัน R R กัน เราไม่ได้ขับกันมา หนึ่ง ปี เรียกว่าเกือบ สอง ปีอะผมตีเลยกลมๆ สอง ปีเนี่ยไม่ได้ขับเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะโดนค่าเสียหายที่เอามันมา Restore Maintenance เนี่ยเท่าไหร่ สิ่งที่จะต้องทำแน่ๆเลยก็คือยางครับ ยางนี่น่าจะต้องเปลี่ยนแน่นอน สอง แบตเตอรี่ สาม คือระบบไฟระบบอะไรทั่วไป เดี๋ยวก็ลองให้ทาง ClubMoto ไปลองเช็คดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะซ่อมอะไรไปบ้างแล้วผมจะจบไปเท่าไหร่นะครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีครับ ผมกอล์ฟไรเดอร์นะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมารีวิว S พัน R R S พัน R R คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี Double Overhead Camshaft เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี หรือตีไป หนึ่งพัน ซี ซี นั่นเอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า เดี๋ยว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 วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว S พัน แต่เราจะมา Restore S พัน ต่างหากอ่าแล้วตอนนี้ครับทีมงานก็มาแล้ว พร้อมมารับไปสไลด์ดูแล ยางน่าจะไม่กล้าขับอะ
แพทเลย
แพทเลย
สตาร์ทได้อยู่ใช่ไหมครับพี่
อะไรนะฮะ
สตาร์ทได้ไหมครับ
ไม่น่าได้พี่
ไม่น่าได้ใช่ไหมพี่
เพราะว่ามันไม่ประมาณปีกว่าแล้วว่ามันไม่ได้สตาร์ทเลยอะ
หมดเกลี้ยง
เกลี้ยงครับเกลี้ยง วันนี้หลักๆก็แบตกับยางครับพี่
ต้องรบกวนพี่ช่วยเข็นท้ายให้
อ๋อได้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 
แป๊บนึงนะครับขอดึงเก้าอี้มาก่อนพี่
ได้เลย โอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้ย ได้ได้ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
แรงไปหน่อยรองเท้าขาดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ใช่จะทิ้งอยู่แล้ว
Tell me if you're hurt and I'll be there. Carry you away to the promised land. Feel your heartbeat and don't be scared, 'cause I'll be there. Yes, I'll be there. You and I, we can fly anywhere you wanna go. Find a place we can hide, we can make it on our own. Go along for the ride, to the stars just follow. You and I, side by side, dancing in your halo. Dancing in your halo. Dancing in.
รถไม่ได้ขับมาเกือบสองปีครับ มันบอกให้ service ปียี่สิบสามนี่ยี่สิบสี่แล้ว เจ็ดพันสาม อย่าลืมไปแทงหวยนะพี่
ได้ครับ
<laughs> ไม่ได้ขับมาปีกว่าสตาร์ทชึ่งเดียวติดแปลว่าผมนี่ดูแลรถดีมากๆเลยนะครับเนี่ยไม่ขับมันเลยไงไม่ขับแปลว่าไม่โทรม <laughs>
You and I, we can fly anywhere you wanna go. Find a place we can hide, we can make it on our own. Go along for the ride.
แล้วตอนนี้นะครับผมก็รออย่างเดียวละเอารถมา service เรียบร้อยเข้าสู่โหมดเดิมที่เราเคยมาทำการรีวิวที่ทับคาเฟ่มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังสวยสดเพราะได้เห็นรถได้เห็นของแต่งอ๋อ อะดรีนาลีนของลูกผู้ชายมันตื่นขึ้นมาเลยก็เบื้องต้นนะครับเราก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนยาง แล้วก็ดูว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่โดยปกติรถไม่ได้ขับก็เขาก็จะเช็คทั่วไปฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเจ็บตัวไปเท่าไหร่นะครับงานนี้ มาแล้วมาแล้วโอ้ยน่ากิน ว้าว เราเป็นยูทูบเบอร์สายเกรียนเราไม่ใช่ยูทูบเบอร์สายกินสุดยอดจริงๆอืมน่ากินสุด
One hour later.
ๆแล้วหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับผมตอนนี้ผมก็หลับรอ หลับรอนะครับที่นี่โอ้โหโซฟาสบายสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราไปรับรถกันเดี๋ยวมาดูความลั่นของ เอส พัน อีกรอบกันว่าท่อ Austin Racing จี พี อาร์ วัน เนี่ย เวลามันสตาร์ทแล้วเหมือนราชสีห์คำรามเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ไหนค่าเสียหายเท่าไหร่ครับลูกพี่
ยอด ครับหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบครับ
อ่านี่แบตที่เปลี่ยน และนี่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับพี่
เอ่อตอนนี้จะหกโมงแล้วครับ
นี้ฝนก็ยังไม่หยุดรอมาแล้วสามชั่วโมงวันนี้เราจะพร้อมเปียก พร้อมเปียกละ
ลุย
ลุย ไม่ได้ใส่นานฟิตจัด โอ้โห แล้วตอนนี้นะครับ นาทีประวัติศาสตร์กำลังจะมาถึง รถคันนี้ไม่ได้ขับมาประมาณเกือบสองปี แล้ววันนี้ service เสร็จแล้วฝนตกด้วย พร้อมที่จะต้อนรับความเปียกของพวกเรา โอ้ เอานะครับ ยอด หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกอล์ฟไรเดอร์ด้วย และเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไร หรือเอาอะไรมารีวิวก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินกับการดูคลิปนะครับ